สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอ คลิปวิดีโอในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า พอดีผมออกไปธุระข้างนอกด้วยนะครับแล้วก็มี เรื่องอยากจะคุยกับเพื่อนๆสัก เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนมันตกมันก็เลยเปียกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยว มันยังไงอ่ะ มันจะอัดวิดีโอได้ไม่ต่อเนื่องนะ อ่ะโอเค มาครับผมขอคุยด้วยนิดนึง พอดีจะอัดเป็นวิดีโอยาวแหละแต่ดูท่าทางน่าจะไม่ทัน ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ ได้กลับมาสู่พรรคประชาธิปัตย์นะครับ แต่งานนี้ครับ อย่าเผลอไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยอีกนะครับ ผม ไม่อยากให้คนใต้อารมณ์เสียอีกรอบ นะครับ ไหนๆก็เป็นพรรคของภาคใต้แล้ว คุณไม่ควรไปจับมือกับคนต่างถิ่นนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จริงใจกับคุณเท่าไหร่ เขาแค่หาผลประโยชน์เท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำในตอนนี้คืออะไรครับ ขอร้องเลยครับอย่าไปจับมือกับใครมั่วนะครับเชื่อผม เจ็บแล้วต้องจำครับ ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยทำอะไรไปบ้าง ผมไม่รู้นะว่าจะจำได้หรือไม่ ด่าประยุทธ์ได้แต่ด่าเพื่อไทยไม่ได้ก็แปลกดีนะครับ นี่คือประเทศสารขัน นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เมื่อได้นายกคนใหม่เป็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ ดูกันไปนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต โอเคนะครับผมก็มาพูดให้ท่านได้คิดกันประมาณนี้เนาะ เพราะอย่างน้อยๆถ้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ให้เป็นในครั้งนี้นะครับก็ อย่าไปจับมือใครมั่วแล้วกันครับผมไม่เห็นด้วยกับท่าน สงสารคนที่เขาเลือกท่านมาเถอะครับว่าจับมือกับคนอื่นแล้วไม่ได้อะไรขึ้นมานะ เหมือนเดิมครับหมายเลขบัญชีเดิมธนาคารเดิม ทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชีสามหนึ่งหก สองหกสองแปด เก้าเจ็ดสอง สามหนึ่งหก สองหกสองแปด เก้าเจ็ดสอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้น ถ้าผมมีบัญชีอื่นจะแจ้งให้ทราบในภายหลังนะครับ คลิปนี้มาแสดงความยินดีกับท่าน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะประมาณนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ